สวัสดีครับ ผมออฟ TP Auto นะครับ วันนี้ก็มีรถเก่าเก็บนะครับ มานำเสนอ ให้ทุกท่านนะครับที่สนใจรถ เก่านะครับ เอาไปใช้งานหรือว่า ใครที่มองหารถเอาไว้เก็บนะครับ น่าสะสมนะครับรถคันนี้เป็นรถที่ เดิมบางเครื่องดีนะครับ เป็นเจ้า นี่ฮะ Mazda familia นะครับ นะสภาพตัวรถเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวพาไปดูกันครับ เดี๋ยวพาไปชมกันนะฮะ รับรองว่าน่าสนใจแน่นอนนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับผม หรือว่าใครที่ดูจาก YouTube ก็ฝากกดติดตามกันไว้ กด Subscribe กันไว้นะครับ มา เราไปดูกันครับ นะครับ คันนี้นะครับ เป็นเจ้า Mazda familia นะครับ เป็นเครื่องเบนซิน 1300 cc นะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องดีมากคันนี้ เครื่องนิ่ง ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกัน ตัวถังด้านนอก เดิมบางทั้งคันนะครับ เดิมบางทั้งคันจริง ๆ คันนี้นะฮะ ใครที่มองหารถตัวนี้ไว้ใช้งานดูนะครับ หายากมาก ๆ ก็ว่าได้นะครับคันนี้หายากมากสภาพที่แบบบาง ๆ อย่างนี้ นี่ฮะ เดิมบางทั้งคันนะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี 2533 นะครับ ปี 2533 เครื่องดีแชสซีดี ตัวถังดี รถพร้อมใช้งานจริง ๆ นะครับ ใครเอาไปใช้งานหรือว่าใครเอาไปตกแต่งนะครับ เอาไปทำสีสวยๆนะครับ ใส่ล้อใส่อะไรสวยๆโหลดลงนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จัดทรง คันนี้น่าเก็บ นะฮะ มาครับ มาดูสภาพภายนอกกันดีกว่านะครับ มาแก้มขวานะครับ นี่เดิมบาง บางๆเลยครับรถเดิมบางบางๆเลยครับ สีไม่เคยทำเลยสีนี้ครับ ฝากระโปรงยิ่งแล้วเลยครับ นี่เดิมบาง สีสันก็จะซีดตามกาลเวลานะครับนะกันชนหน้านะครับ มีรอยเก็บงานนะครับ สีโป๊นิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าสภาพดีนะครับ ไม่ได้มีชนยับอะไร นะครับ ไฟหน้า ทุกดวงไม่แตกนะครับอาจจะมีพลาสติกตรงนี้แตกนิดหน่อยนะฮะ เห็นไหมครับ แล้วคันนี้ทะเบียนเต็มนะครับทะเบียนเต็ม ภาษีนะครับกุมภา66นะครับ ดูแก้มขวากันบ้างนะครับ แก้มขวานี่ครับ นะเดิมบาง บางนะครับอาจจะมีรอยเก็บสีนะครับที่ได้เห็นสีโป๊นิดหน่อยฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนี้ประตูนี้นะครับ หลังคา นะฮะ หลังคาบางๆเดิมๆนะครับ มาดูตะเข็บเม็ดอาร์คด้านในนะครับ อันนี้ไม่เคยแกะเลยนะครับนี่ เม็ดอาร์คชัดเจนนะครับรถเดิมไม่มีหนักแน่นอนนะครับคันนี้นะครับ ดูภายในดูเบาะคันนี้ครับ สวยวิ่งเลยนะฮะ ภายในสวยคันนี้ภายในสวยเดี๋ยวพาไปชมฝั่งนั้นกัน พาไปดูผิวพรรณภายนอกตัวรถก่อนนะครับ เนี่ย ครับ รถเดิมบางทั้งคันนะครับล้อแม็กขอบ13ล้อเดิมติดรถเลยนะครับยางอาจสภาพไม่ดีแล้วนะครับยางนะฮะ นี่บางทั้งคันฝาท้ายนะครับฝาท้ายเดิมสีเดิมนะครับสติ๊กเกอร์มาจากห้างนะครับ จากศูนย์บริการยังอยู่เลยครับเป็น Mazda นะครับเชียงรายนะครับ นะครับพื้นกระบะนะครับพื้นกระบะสวยนะครับ ฝาสวยอาจจะมีผุอยู่เล็กน้อยนะครับเล็กน้อยเล็กน้อยนิดเดียวเอง ตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนั้นนิดนึงนะฮะ นั่นนะครับ พวกนั้นก็สวยนะครับ รอนสวย นะครับ แท็กซี่ไม่มีผุแน่นอน นะฮะ เปิดฝาท้ายดูนะครับ นี่นะครับดูสิ ครับสันกระบะ ครับรถเดิมสวยสวยจริงๆคันนี้นะครับ อยากให้ทุกท่านเอาไปใช้งานกันนะครับ มาดูฝั่งขวาของตัวรถนะครับ สติ๊กเกอร์อะไรต่างๆมีครบเลยนะครับตัวนี้ก็ Family นะครับ นี่ครับตัวถัง เดิมบางๆนะครับขอบกระจกด้านหลังนะครับ รถเดิมนะครับเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ ขอบสแตนเลสพวกนี้ปั๊มตามาสด้า นี่นะครับนี่นะครับ นี่เดิมบางหมดนะครับอาจจะมีตรงเคาะตรงนี้หน่อย นะครับมาดูภายในนะครับ ดูภายในนะครับดูแผงประตูครับ แผงประตูเดิมนะครับตัวนี้ยังเป็นมือเปิดเหล็กอยู่เลยนี่ฮะ นี่ครับ นี่เปิดได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเล่มทะเบียนมีครบนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนมีครบเรียบร้อยนะฮะ นี่ ครับรถปี 2533 นะครับ เครื่องเบนซินนะครับ 1,272 cc 80 แรงม้านะครับ ชื่อ เจ้าของเดียวนะครับลำดับเดียว นี่นะฮะ มาดูสภาพนะครับ ดูสภาพพวงมาลัย นะครับ อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ มาตรวัดต่างๆนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำมันเครื่องความร้อนนะครับ แล้วก็ความเร็วนะครับ แอร์เย็นนะฮะแอร์เย็นแต่นี้ครับ เป็นเกียร์นะครับ4เกียร์นะครับ4เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังนะครับนะ แล้วเปิดดูพื้นข้างหลังดู เปิดเบาะดูครับแป๊บนึง ปึ๊บ หน้าฮะ ดูครับ หลังสวยไม่มีผุนะครับ ด้านล่าง นะครับ พื้นรถดีพื้นรถดี นะครับ เป็นรถ ต้องบอกว่าหายากแล้วแหละนะครับ กับสภาพนี้ นะครับ แล้วก็ไปดูห้องเครื่องกันครับ ห้องเครื่องนะฮะ เริ่มเลยเขาจะเปิดด้านนี้นะฮะ ห้องเครื่องแห้งดีนะครับ เป็นเครื่องเบนซิน4สูบ นะครับ โลโก้ฝาครอบกรองยังชัดเจนอยู่เลยนะครับ เป็นเครื่องแห้งสตาร์ทติดง่าย นะครับ ความร้อนปกติคันนี้ผมได้มาจากอำเภอน้ำพองนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็วิ่งมาประมาณสัก 50-60 กิโลได้นะครับ ความร้อนปกตินะฮะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันดีกว่านะครับ นั่นแหละครับ เสียงเงียบมากนะครับกับเสียงเครื่อง เงียบมาก เสียงเครื่อง เดี๋ยว วัดความร้อนผม วิ่งมาร้อนๆยังไม่กล้าเปิดเท่าไหร่เดี๋ยวจะลองแง้มดูนะครับ เรามาเช็คความร้อนกันหน่อยนิดนึง ทดลองแง้มดู นะครับ ว่าผมวิ่งมาความร้อนมันปกติไหมนะฮะ นั่นแหละครับ น้ำนิ่งไหมฮะ นะครับแล้วนี่ก็เป็นการเต้นของ เครื่องยนต์นะครับไม่มีฟองนะครับไม่มีฟองอากาศนะครับความร้อนปกติแน่นอน นะครับ ครับเบรกคลัตช์ช่วงล่างนะครับใช้งานได้ดีหมดเลยนะครับ นะครับลืมบอกไปนะครับมาดูความเดิมนะครับความเดิมของด้านหน้าตัวรถ นะครับ คานเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิม ครับรถไม่เคยชนหน้ามานะครับ นะครับเม็ดอาร์คคานหน้านะครับตรงนี้นะครับเดิมหมดซอกทุกมุมเดิมนะครับ ด้านหน้านะครับ นะครับสติ๊กเกอร์ฝากระโปรงก็ยังมีครบ ของการชนนะครับนี่ครับบ่งบอกถึงความเดิมของตัวรถนะครับ เราฟังราคาคันนี้นะครับ คันนี้เอาไปราคา 49,000 บาทเท่านั้นนะครับผมขอราคานี้แล้วกันนะครับนะ ผมก็ได้จากเจ้าของมา ตึงเหมือนกันนะครับ นะ ใครที่อยากได้รถสภาพแบบนี้เอาไปใช้งานนะครับก็อยากแนะนำเอาไปใช้งานกันอยากให้แฟนๆ TP Auto นะครับ เอารถคันนี้ไปใช้งานกันเอาไปใช้งานยาวๆเลยนะครับกับรถสภาพนี้นะครับ 49,000 บาทเท่านั้นขอราคานี้เลยนะครับ <laughs> ไม่เหลืออะไรแล้วครับนะครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อผมมาได้ครับที่เบอร์ที่ให้ไว้ข้างล่างนะครับ 094-2910182 นะครับ ดูตัวรถได้ที่ตำบลท่าพระนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ นะ ราคาผมอาจจะบอกที่หน้าปกแล้วแหละนะครับใครที่สนใจก็เข้ามาดูรายละเอียดของตัวรถได้นะครับ เดี๋ยวพาไปลองขับกันครับ ไปครับ มาครับเรามา ทดลองขับกันดูนะครับกับรถคันนี้เช็คช่วงล่างกันนิดนึงนะครับมาดูมาวัดต่างๆนะครับอันนี้เกียร์น้ำมันนะครับความร้อนขึ้นนะครับเดี๋ยวความเร็วเดี๋ยวรถเคลื่อนตัวเดี๋ยว ความเร็วขึ้นนะครับนะตรงนี้เป็นกำลังไฟนะครับนะ แอร์ก็ใช้ได้นะครับ พัดลมนะครับอาจจะไม่ได้แรงมากนะครับ เกจวัดพวกนี้สำคัญนะครับความร้อนนะครับขึ้นนะครับ ไปครับ เกียร์สองนะครับ ผมก็จะขับไปที่ เต็นท์นะครับ เราลองขับช่วงล่าง พวงมาลัยนิ่งๆนะครับ นะครับ ลงอุโมงค์นะครับ ผมสูง180นะครับยังขับรถคันนี้ได้นะครับ อาจจะอึดอัดนิดนึงนะครับ กับใครที่มีความสูงนะครับ สูง170 75ไม่น่ามีปัญหานะครับ นั่นนะครับ นี่ พวงมาลัยนิ่งๆนะครับ ครับอัตราเร่งนี่ครับอัตราเร่งดีนะครับ60นะครับ70นะครับ80นะครับ90นะครับ100นะครับ เนี่ยฮะ วิ่งถึง100ได้สบายสบายเลยครับ มาตรวัดต่างๆก็ขึ้นโอเคเลยนั่นแหละครับ นะ ใครที่สนใจก็โทรกันเข้ามาครับ กับเบอร์ที่ให้ไว้นะครับ คันนี้ไม่น่าอยู่นาน นะ ผมว่ามีคนหาแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกันไว้นะครับ มีรถคันไหนดีๆมาผมลงไว้นะครับ หรือใครอยากหารุ่นไหนก็คอมเมนต์กันไว้ข้างล่างนะครับ ที่ใต้คลิปนะครับ คอมเมนต์กันไว้แล้วกันนะครับ รู้สึกยังไงนะครับ คันนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ